ขับรถไปหาเพื่อนมา
อืม
เนี่ยบ้านช่องไม่ค่อยอยู่
อุ๊ยตายละ
ชอบออกไปเที่ยว
ออกไปซน เฮ้ย
หายเครียดยังน้องบอส
ละครเรา ฮะ
เออเครียดอะไรอ่ะเธอ
เครียดมันเครียดมันกลัวละครไม่ดัง
ฮะ เครียด ฮะ
มันกลัวละครไม่ดัง
เออกูคนไม่ดู
กลัวกลัวแบบ
ป้า มีแต่คนชอบ
อืมเนี่ยเข้ามาถาม
กลัว
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเอาจริง
มันใหญ่เลย
กลัวละครต่อไปไม่ดีเท่าที่ควร
อืม กลัว กลัวมันกลัวหลายๆอย่าง ใช่ <laughs>
ๆตื่นเต้นนะเธอเนี่ย
อะไรใครตื่นเต้น
เอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยในทวิตเตอร์มีแต่คนแบบมีคนสงสัยบอสเยอะมากอะ
ฮะ
ว่าแบบเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
สงสัย เออเนี่ยไม่ดีเองเนี่ยฆ่าหมดเลยเนี่ย
มึงอะฆาตกร
เออ
คนเลว
เออ คนเล่
นี่ก็ไม่เคยใส่ร้ายใครเลยนะธันวาเนี่ย
คนชั่ว
ใส่ร้ายอยู่คนเดียว
อ่าเขาบอกเมื่อกี้พี่ทับทิมขายเสื้อผ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ พี่ขายอะไร
ใช่ค่ะ ก็ขายเสื้อผ้าไง
เฮ้ยขายบ้างดิ เนี่ย
เอาสิเดี๋ยววันหนังมาไลฟ์กัน
ขายหมวกนะ ขายหมวกเนี่ย เฮ้ย
แบรนด์ตัวเองใช่ไหมเนี่ย
มันเขียนถูกวะเนี่ยของผมใช่แบรนด์ตัวเองวัคซีเนตนี่ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องซื้อหมวกฉีดวัคซีน
เออมึงฉีดครบยัง
อ๋อ
เนี่ยพรุ่งนี้ฉีดอีกเข็มหนึ่งก็ครบแล้วแล้วก็วันที่15ถ่ายละครแล้วล่ะ
อืม
เสาร์ห้าเสาร์ว่าง
15คือวันพุธเหรอ
ใช่อ่ะพี่ทีม
อาเล่กับทัพทิมนี่
ก็เจอกันสิของพี่ถ่ายพรุ่งนี้แล้วอะ
พี่ถ่าย เฮ้ย ใจหนึ่งก็แบบว่าได้ทำงานสักทีนะ ใจหนึ่งก็แบบโอ๊ยแม่งขี้เกียจจนไม่คุ้นละ
เหมือนหยุดมานานมาก
เออขี้เกียจจนแบบ
ของธันวาไงกลับไปถ่ายหรือยัง
เออ ของผมนี่แบบว่า
เราเหรอ
เออ
อุ๊ยเราไม่รู้เลยอะว่าเราถ่ายละครหรือยัง
อืม
เมื่อวานยังนอนตี 5อยู่เลยเออ
ใคร
ผมเมื่อวานยังนอนตี 5อยู่เลย
มึงเมาไง
ตีสี่ตีห้าเนี่ยงงมาก
มึงเมาไง
ไม่ได้เมานั่งนอนนั่งอยู่ตรงเตียงเนี่ย อย่าพี่ละเมาเนี่ยเอาคนอื่นเหมือนบรรทัดฐานเราเนี่ย
ไม่เคย
เนี่ยแล้วเวลาผมมา
ให้บอสเล่า เรื่องไอ้นั่นให้ฟังดีกว่า
ครับ
ไอ้เบื้องหลังฉากที่แข่งกันกินพริกอะเพราะมีแบบว่าคนแบบ อยากให้เมาฉากนั้นกันมากเลย
อ๋อ
อืม
ของ พริกเหรอพริกอะไรอ่ะอ๋อฉากกินพริก
กินพริกกันประชันกันสองคนน่ะ
เออคือแรกๆอะกินพริกปลอมเลย กินกินพริกแบบพริก ขนมไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกอะไรพี่
เป็นลูกชุบเอา
ลูกชุบตอนแรกเป็นลูกชุบ
คือเอาจริงๆอ่ะคือเขาทีมงานเขาก็ทำมาไว้ให้ด้วยเผื่อแบบว่าเวลาถ่ายถ้ามันแบบหลายเทคมันจะไม่ไหวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็มีลูกชุบแต่แบบนี่สองคนไม่ยอมกินลูกชุบจ้าสองคนกินพริกจริงจ้า
ไม่กินลูกชุบแล้วกินลูกชุบไปแล้วแรกๆแล้วแบบ ภาพมันไม่มันว่ะ ก็เลยแบบอ่ะมาอีกเทคหนึ่งกินแม่งเลยของจริง
อืม จริงๆจริงๆจริงๆเราเล่นเยอะกว่านั้นอีกจำได้ไหม
กินพริกจริง เออ
ใช่
แต่มันตัดมาสั้นนะ
เออ
มันแย่งกินกันจนเดือดเดือดมาก
เขาตัดแบบ เขาตัด take แบบ take แรกๆอะ take หลังๆแม่งฮากว่านี้อีกเอาจริง ใช่ป่ะ
เออ
เออ
แต่ก็ดีไม่งั้นหลังๆมันแบบ
จำได้ป่ะ แล้วก็มันจะมีอยู่แบบอยู่อย่างหนึ่ง ตอนที่มุดแค่ เขาไม่ตัดให้เห็นว่าทำไม หมอดินถึงเลือกที่จะคลานไป อีกต้นไม้หนึ่ง เพราะว่าตอนที่เราถ่ายอ่ะก็คือว่า
เออ
เราอยู่ข้างล่างแค่ใช่ป่ะแล้วเราได้ยินคือเราไม่เห็นไงว่ายูส่งแบบสัญญาณว่า หมวดตีชัยบอกว่าเอ้ย
อ๋อไปทางนู้น
ตรงเนี้ยมันร้อนมันร้อนนะครับ มันร้อนเดี๋ยวเราไปย้ายแค่ไปที่ต้นใต้ต้นไม้ดีกว่า
ไปต้นใต้ต้นไม้ดีกว่า
แล้วก็ พอแบบ พอเราคือมันจะมีซีนที่แบบ มันจะมีกล้องที่แบบจับหน้าเราแล้วก็แบบเราเฮ้ยตายแล้วคือแค่มันอยู่ตรงกลางเว้ยแล้วต้นไม้มันอยู่สองต้นตรงนี้
อ๋อ get แล้ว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 
เก็ตป่ะ
get
ทำไม
คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องมี
ถ้าตัดให้คนเข้าใจอ่ะมันจะแบบมันจะเก็ตกว่านี้เว้ย
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะคือ
อืมอืม
สุดท้ายแล้ว
ตอนอ่ะเล่าดีกว่าว่าตอนมันมียืนอยู่ตรงแคร่นั่นน่ะสามคนแล้วบอกว่าไปที่ต้นไม้กันดีกว่าซึ่ง เราอยู่ตรงกลางแล้วแม่งมีต้นไม้อยู่สองฝั่งเว้ย
ใช่มันมีอยู่สองต้นไม้ ใช่
เออ
แล้ว เราอ่ะมองว่าเฮ้ยต้นไม้อะไรต้นไหนดีวะเฮ้ยกูเอาต้นนี้แล้วกันต้นซ้ายมือ
เออ
สรุปว่ามันไปคนละทางเนี่ยนึกออกปะมันถึง
เออ มันจะต้องมีฉากลุ้นนิดนึงด้วยว่าพี่จะบอกว่าเฮ้ย
ใช่เหมือนแบบเอ้ยตกลงต้นไหนดีก็เลยตัดสินใจไปอีกต้นหนึ่ง
ต้นไหนดีวะอ่ะต้นนี้ก็ได้วะกูเลือกต้นนี้
ใช่แล้วพอตัดแบบนี้คือคนแบบอู้เราไม่อยากพูดว่ะ เดี๋ยวดราม่าแม่ง
มันจะได้แบบมันจะได้มีขยี้อีก
เขาก็รีบตัด
เราหงุดหงิดมากเลย
นิดนึง
อะไรอย่างนี้ไม่แต่ว่ามันมีแบบหลายซีนที่มันไม่ได้ถูกออกอากาศนะทุกคนเป็นซีนที่เราเล่นไปแล้วมันก็แบบไม่ได้มาเอาออกอากาศอะไรเงี้ยอาจจะด้วยช่วงเวลาอะไรที่มันแบบอาจจะเกินอะไรหรือเปล่าแล้วก็มันอาจจะทำให้เรื่องไม่ smooth หรืออะไรเราก็ไม่รู้ที่เขาตัดออกไปบางซีนเรารอดูนะแต่แบบอ้าวเฮ้ยไม่มีอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
คือถ้าทีมเก็ตใช่ป่ะว่าเราแบบว่าเราคือมันมีคนที่เดินมาถามเราว่าอ้าวทำไมยูเอ๊ะหวัดดี
เออหลายซีน
ทำไมยูไม่
<laughs>
คานไปตามที่เขายกแคร่นึกออกปะ
อ่า
get ปะ
อืม
อ่า
เออเราก็ตอบเขาแบบไม่ได้เว้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถามว่าตอนถ่ายทำอ่ะเราถ่ายไหมเราถ่ายเว้ยแต่ทำไมแบบ
เออคิดมาละเอียดนะ
เราถ่าย
ทำไม
เว้ยจริง
แต่เขาอาจจะไม่ได้เล่า
ตัดเร็วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช
อืม
พอ่คนมันไม่ get อ่ะมันก็จะแบบ คือความฮามันก็จะหายไปโอเคมันฮาตรงที่ว่ามันไปคนละทางจริงแต่คนไม่รู้ไงว่าจริงๆอ่ะมันมีสองต้นไม้
มันหาด้วย เอ
get ปะ
อืม
อมันต้อง
อืม
มีแบบ moment ลุ้นอีกสักอันหนึ่งว่าแบบไอ้เหี้ยต้นไหนวะอ่ะต้นนี้ก็ได้เว้ยเอ้าชิบหายคนละต้นอะไรเงี้ย
ใช่
จริงๆเราคิดมาแล้วแหละแล้วก็ถ่ายไปแล้วด้วยกำกับดูกันไปแล้วด้วยทุกอย่างแต่ว่าแบบ
ใช่ ใช่
ใช่
แม่ไม่ได้เห็นเสียดาย
กูอยากรู้จริงๆว่าคนตัดคือใคร พูดแล้วขึ้น
พี่โต้งไง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่พี่โต้งไม่ได้ตัด
อ๋อไม่ใช่พี่โต้งเหรอ
พี่โต้งไม่ได้ตัดเองไม่แต่ว่าแอบเสียดายบางซีนที่เราอยากเห็นอยากดูแต่มันไม่มีไง
มึงคิดว่าถ้าพี่โต้งตัดมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
ไม่มีทาง
พูดแล้วขึ้น อย่าพูดเลยเรื่องนี้ช่างแม่งอ่ะ
คุณละ
แต่เราว่ามันจะมีอีกหลายซีนที่เราถ่ายกันไปแล้วมันไม่ได้ออกอากาศจริง
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เอาไลฟ์นี้ไปลงข่าวแล้วพังพินาศกันหมดแน่นอน สามคนเนี่ย
ๆมีคนถามว่าแต่ละฉากถ่ายทำนานไหมเพราะมุมกล้องแบบมาทุกมุมแต่ละฉากก็ใช้เวลาพอสมควรนะแต่สิ่งที่มัน
มันมีฉากไหนตัด ก็ถือว่านานนะ
Amazing นะคะทุกคนซีนไหนที่แบบเห็นยากๆอ่ะที่เราคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันต้องยากมากแน่เลยแต่ด้วยความ Amazing ของพี่โต้งพี่โต้งจะเป็นคนที่แบบสามารถทำซีนยากๆให้มันง่ายขึ้น แล้วมันก็ใช้เวลาถ่ายแบบว่าไม่นานมากแบบที่เราคิดบางทีอ่ะเห็นแบบว่าแบบเฮ้ยเรื่องมันเล่ายากซับซ้อนมากเลยแต่พี่โต้งสามารถทำให้มันถ่ายได้ในแบบ
อืม
อืม
แค่ไม่กี่เทคแล้วก็เก็บครบทุกมุมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะว่ามันจะต้องซับซ้อนแบบไหนที่ดูรู้เรื่องเขาก็ถ่ายเท่านั้นอะมันก็เลยไม่ยากเท่าไหร่
อืม
ถ้าพี่ต้องกำกับนะถ้าเป็นคนอื่นกำกับอาจจะนานกว่านี้เยอะเลย
ใช่ใช่ อืมอืมคือพี่โต้งวางแผนเรื่องมุมภาพไว้ดีพอสมควรค่ะมันก็เลยไม่ได้เสียเวลาสักเท่าไหร่ในการถ่าย
ใช่
อืม
อยากดูเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่า episode ต่อไปมันคืออะไร
มีคนบอกว่า เผาบ้านคนตัดเลยค่ะ เย็นใจเย็นครับ
ถูกใจธันวาถูกใจธันวา
มีไหนค่ายนี้ฉันเป็นคนดีชอบหล่อจุงขอบคุณค่ะ
เออ
ฉากวิ่งหลบฝนสวยมาก
ซีนไหนบ้างที่ตัดออก
เออ
มีซีนไหนบ้างนะ จริงๆมันมีซีนอะซีนหนึ่งที่ทีมจำได้คือซีนฉากที่แบบเราเมาใช่ไหมว่ารักเมาแล้วก็ซ้อนท้ายหมอดินน่ะไปที่บ้าน
อืม
อืม
มันมีซีนที่ขับรถถึงหน้าบ้านอีกทุกคนอีกซีนหนึ่งค่ะ
เราทำอะไรกัน
แต่อันนั้นไม่ได้ออกอากาศ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อโอเคโอเคจำได้แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ใช่ไปคุยกันหน้าบ้านอีกยาวเหยียดเลยนะ
อ๋อจำได้ละจำได้ละ
เออมันมีซีนที่คุยกันหน้าบ้านอีกแต่ว่านั้นเขาตัดทิ้งไป
อ๋อ ซีนที่พี่บ่นว่าพี่อยากกลับเร็วอะพี่
อ่า เนี่ยทัพทีมเราทำงานฟรีอีกแล้วอ่ะ
นี่ไง
อันนั้นเชื่อไหมซีนนั้นเรารอดูมากเลยอะเราอยากดูมากแล้วก็แบบนั่งดูแล้วก็
ซีนที่พี่บ่นไงบอกว่า เอ๋
เนี่ยเราทำงานฟรีอีกแล้วอ่ะไม่ยอมอ่ะ
เอ้า ไม่มีหรอ
มันคือซีนอะไรมันคือซีนอะไรอ่ะมันเป็นซีน
แต่อยากเห็นน่ะไม่เพราะว่าซีนถ่าย
ไม่แล้วซีนนั้น
ตลก
อันนั้นน่ะ
อ่ะเราถ่ายถึง 4 ทุ่มเราจำได้เลยไอ้ซีนเนี้ยแม่ง
เราอยากดู
นี่ไงก็ใช่ไงซีนที่พี่บ่นนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 20 24 20โอ้22 นาฬิกา 00 นาที ปุ๊บแล้วก็เลิก
คนเดียว
เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ คือมันเป็นซีนที่แบบไม่ใช่เลยหรอกเป็นซีนที่ทุกคน
เออมีทุกคนบอกผมเป็นฆาตกรฆาตกรฆาตกร
ตอนที่ถ่ายทุกคนชอบไงเราก็เลยอยากดูว่าถ้ามันออกอากาศไปแล้วทุกคนจะชอบเหมือนเราหรือเปล่า
อืม
ทำไมมีทุกคนบอกผมเป็นฆาตกรฆาตกรไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
มึงอะแหละ
เออบอสมีแต่คนบอกบอสเป็นฆาตกรเนี่ย
ไม่ใช่ เราไม่ใช่ฆาตกรเนี่ย คิดกันไปเองนี่วันนี้นะผมไปหาเพื่อนมาใช่ป่ะเฮ้ยใครข้างหลังอะพี่ธันวา
ไม่เอนาง
อ๋อ <laughs> คือโอ้ยฟิลเตอร์อะไรเนี่ยคือวันนี้ผมไป
เขา
เที่ยวกับเพื่อนมาแล้วก็ไปเดินเดินตรงถนนเว้ย เพื่อนจะไปดูตึกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเดินผ่านชาวบ้านเขาก็ขมวดคิ้วมองผม ขมวดคิ้วแบบตั้งแต่ไกลๆอ่ะจนเดินเข้ามาใกล้ก็ขมวดคิ้วไว้เลย แล้วก็แบบ ค่อยๆยิ้มแล้วก็ถามว่า เนี่ย เป็นฆาตกรใช่ไหม
เออ
<laughs> โคตรตลก โคตรตลกอ่ะ เนี่ยเป็นฆาตกรใช่ไหมผมบอกไม่ใช่ คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
โอ้ยแต่ท่าธันวาได้นะ
คุณ
ดูท่าธันวาสิ
ไม่ได้แบบนี้เรียกไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เอาบ้างเนี่ย เราไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยฟิลเตอร์ทำไมเขามีสนุกสนานจัง มันมีแต่ฟิลเตอร์หล่อๆนี่ดีกว่า
อืม มีคนบอกว่าฉากฝนตกสวยมากเลยแหละ เธอแต่เชื่อไหมว่าฉากฝนตกอ่ะมีคนเดาถูกว่าบอสจะต้องมาแน่นอนเพราะเขาจำรถได้ว่านั่นคือรถของหมวดปีชัย
อืม
ใช่
อืม
บิมดัมเบบาริมบัมโบเนบาดาบินดัมบันเบบินดัมโบบิมบันเบบาดาบินดัมบันเบบาดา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 บาดินดัมโบบาดินดัมบาดาบาดาบาดินดัมดาบาดิน ฟิลเตอร์พี่คืออะไรวะ
เล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไลฟ์กันเหมือนอีกประมาณแบบ20 นาทีละครจะ on
ฮะ โอ้ยมาสเตอร์เชฟก็มา
เออ เออพี่ดูมาแล้วเชฟปะ
ดูสิแฟนรายการ
ไม่ได้ดูเลย
เอ้ยทำไมพี่ธันวาไม่ดูเฮ้ยมันก็สนุกเหมือนกันนะคือ
ธันวาดูอยู่แล้ว
ไม่ดู แต่วีคนี้ไม่ได้ดูมาตลอด
มันกึ่งเอาใจช่วยมากกว่า
วีคนี้เชฟเอียนเขาลงแข่งใช่ไหมล่ะ
ใช่เออใช่ใช่ จะมาวันไหนนะคุณ
วีคนี้ยังไม่ได้ดูสิมันวันนี้นี่
จะมาวันอาทิตย์นี้แล้วเฮ้ย
อืม
ก็วันนี้วันอาทิตย์นี่
วันนี้
เอาก็คืนนี้ดิ
ใช
เฮ้ย่คืนนี้เหรอ เฮ้ยทุกคนเนี่ย370กว่าคนเนี่ย ไปดูมาสเตอร์เชฟนะ
มันออกไปแล้วไม่ใช่หรอมันไม่ได้คืนนี้
ถึงเวลาที่ต้องดูบอล
นี่แฟน
นี่
แล้วทุก
ก็เป็นนี่เหมือน
โอ้ยสวัสดีค่ะ
คน
กันแฟนก็เป็นนี่เหมือนกันแฟนคลับ
แฟนคลับ MasterChef
นี่เขาดูหลงกินจันด้วยเขาบอกเขาชอบพี่ธันวามากเลยคนเนี้ย
เออแฟนคลับมาสเตอร์เชฟ
เออเป็นแฟนคลับพี่ธันวาค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง ละครดีไหม
เขาบอกชอบนะชอบพี่ธันวานะ
ชอบพี่ธันวาค่ะ
เขาบอกพี่ธันวาเล่นกวนทีน
เหรอ
เออบอสจะบอกว่ามี
พี่
ลูกพี่ลูกน้องเราเป็นหลานเราชอบบอสมากเลยบอก
มานี่ ไม่ต้องกินแล้วลูก
จริงเหรอ
ขอลายเซ็นให้หน่อยสิ ใช่
ได้เลย
บอก
พี่มานี่มา
จะเจอหมวดอีกไหม
เอากิฟต์เปล่ากิฟ คลิปทักทายจริงๆเขาชื่อ
เออเออเออดีดีดี
กุชชี่ไม่ต้องกินแล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้หน่อยนะเอาแบบว่าเดี๋ยวเอ้ยเราเจอกันอีกทุกคนเรามีไลฟ์
อุ้ย
วันที่ 17นี้วันพฤหัสค่ะ
เห็นเนี่ยเห็น
เรามีไลฟ์ละครกัน
เออใช่วันที่19น่ะ
วัน
17เจอกัน 17
อ๋อโอเคโอเควันพฤหัส
ใช่
ได้เลยยังไงก็ เราลงดีกว่าเนาะถ้าชิมเนาะ
เออ
ได้เลย
ลงคืออะไรอ่ะ
เราคุยกันพอหอมปากหอมคอ
ลงคือพอแล้วไง
ใช่ใช่
เฮ้ย <laughs> น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
บ้า โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ดูไลฟ์นะครับ400กว่าคนวันนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขออนุญาต ลากันเป็นเพียงเท่านี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะชวนคนมาไลฟ์ใหม่แต่ว่าเดี๋ยว17เราเจอกันก่อนนะคะ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ